เคยเห็นเกมไหนไหมครับผม20 นาที100 kill ฮะมันเดือดมาก โดนมีเรื่องครับผมแล้วเบมอสบิงมาตันขออภัยไม่ได้บิงครับนี่ครับผมแล้วก็ skill ไปหนึ่งที skill หนึ่งไปแล้วตีครับผมแล้วก็รอแช่แข็งสักตัวหนึ่งนี่เบรกไว้ก่อนเบรกเซอร์บิงตันไปแล้วฆ่าไปได้ครับ แล้วต้อง หวดตรงกลางผมแล้วก็เก็บไปได้หนึ่งตัวและอย่างไรต่อแรมเพจต่อหวดครับผมแล้วเราไม่ตายนะนี่ครับผม skill cooldown เสร็จพอดีครับผมไปแล้วครับ skill cooldown เสร็จรอบสองครับผมเกิดปุ๊บ cooldown เสร็จเลยแล้วหวดได้แล้วตีแช่ครับผมแล้วหวด
แม่งเดือดมากเกมนี้แม่ง
พับกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Hero of the Earth แล้วทำไมผมไม่เปิดไฟมาเนี่ยโอ้โหรีบเหลือเกินเอาลืมเปิดไฟเดี๋ยวใส่กันแล้วนะครับผมช็อตนี้แล้วเก็บไปได้หนึ่งตัวนะ อยู่กับแบบมืดๆแล้วกันต้นเพราะว่า ไม่ได้เสียบปลั๊กครับผม
ไม่เปิดไฟเฉย
<laughs> มึงอย่ารีบดิต้นโอ้โหมึงจะรีบใส่กันไปไหนเนี่ย
เขามาเขาเปิดก่อนเว้ยหรือว่าต้องเปิดเขา
โอ้โหจบ จริงเหรอ เดี๋ยวนะ โอเคครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กับฮีโร่ Tundra นะครับผมใน patch ใหม่ล่าสัตว์ซึ่งไอ้ Tundra เนี่ยมัน หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นตัวที่ มันอยู่นอกสายตานะผมคือถ้าเข้าแถวก็คงอยู่หลังสุดแต่แบบว่าไม่มีใครสนใจไม่มีใครใส่ใจใยดีนะครับแต่เอาจริงแล้วตอนนี้มันถูกปรับมาใหม่แล้วมันน่าสนใจมากๆครับ มันน่าสนใจขนาดที่ว่า patch ใหม่เพิ่งออกมาแค่3ไม่ดิออกมาหลายอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าเรารีวิวไปทั้งหมด3ตัวและตัวนี้คือตัวที่3ที่เรารีวิวเท่านั้นเองครับ ซึ่งตัวแรกๆก็เป็น Shadow Blade นะที่เราแบบ มั่นใจว่ามันโหดมากๆแล้วก็มีพวก Berserker ใช่ไหมที่เราตีทีละ 2,500 2,600 นั่นครับ นั่นแหละแล้วก็มาตัวนี้แหละครับผมตัวนี้คือเรามั่นใจว่ามันดีจริงๆเราถึงจับมานำเสนอคุณผู้ชมฮะ เพราะว่าถ้าสมมติว่า ไม่ดีนี่ให้ด่าต้นได้เลยครับผมก็ด่ารอเลยครับคุณผู้ชมฮะ ด่าเลยด่าเลยรอด่ารอเลย ลงไปพิมพ์ด่าเลยครับ <laughs> นั่นแหละคือเหตุผลที่เราบอกว่ามันดีครับผมคือเอาจริงๆมันดีจริงๆครับผมเนื่องจากว่าเดิมทีอ่ะตัวเนี้ยมัน skill ได้แบบมันจะช้ากว่านี้และตอนเนี้ย skill ของมันอ่ะเพิ่มความถี่ครับผมเพิ่มแบบปั๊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 บเพิ่มความซอยเร็วขึ้น คือแบบใช้ได้ต่อเนื่องมากขึ้นครับแม่งก็เลยแบบว่าเก่งขึ้นนะ
ใช่แล้วเชียว
ใช่ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของฮีโร่ดีกว่าก่อนที่จะได้สัวกันยาวๆครับผม ซึ่งเราแล้วฮันแน่อย่างเอาแล้วเจอโกลเด้นพอดีในป่าดงพงไพรตรงนี้ผมเราก็ได้แค่ skill หนึ่งเบรกเพื่อนไว้ก่อนแล้วก็ body block อาจจะบล็อกไม่ทันบล็อกไม่ถึงบล็อกไม่เท่าทันไม่เท่าถึงแล้วจัดครับผมล่วงไปหนึ่งแล้วนี่ครับผม Shadow Blade สายนี้ที่เราลอยคอและรอคอยสายเป่าอย่างนี้มันก็อยู่ยากนะเพื่อนแล้วมันเปลี่ยนร่างโอ้โหนี่ครับผมแต่ว่าเรามี skill ที่ cooldown ไวครับเป็นไง เข้ามาเรื่องของ skill cooldown ไวเฉย
เออ เฮ้ยเรามีนี่ลูกแก้ว item ใหม่ item ใหม่เราเมื่อกี้ ช่วยชีวิตไว้นะเด้งมานานแล้วหันมา skill หนึ่ง
ใช่ คือมันกดปุ๊บได้ปั๊บนะ item ใหม่นะ อ่ะเดี๋ยวเราอธิบายฮีโร่นิดนึงครับผมทีมเราก็อย่างที่เห็นนะฮะนำตัวหน้าของ Tundra ครับผมซึ่งไอ้ Tundra เนี่ยก็ นะ มันก็ยังเก่งแล้วล่ะเพราะ4ตาย0ก็ต้องเก่งแล้วล่ะถ้าไม่เก่งก็ไม่ว่าไงแล้วครับผมแล้วก็มีเป็นทางด้านของ Genex ครับผม Genex แล้วก็ซึ่ง Genex ก็มี Golden Bell มายืนคู่ประกบข้างโอ้โหแล้วดูครับผมไม่รอดฮะ อาการเป็นยังไงมึงไปยืนแหลมขนาดนั้นมาต้น มึงมั่นหน้ามั่นโหนกขนาดนั้นนะ
กูกำลัง คือกูอากาศจะ ulti สวนแต่คือเพื่อนอยู่ไกลไปหน่อยก็เลยไม่ได้ใช้
อ๋อเพื่อนบอกว่ากูก็โดนเหมือนกันโอ้โหลูกคู่เลยครับผมทีนี้เก็บ double tap เลยที่เลนบน
เฮ้ยเกมนี้มันเดือดป่ะ4 นาทีเขาตัดกัน20-30 ตัวแล้วอ่ะ
เออดิ เออว่ะ
มันเกิน
ดูจากด้านบนก็รู้แล้วว่ามันนะผม4 นาที20 ตัว เออว่ะ อ่ะต่อที่ฮีโร่ครับผมมีโกลเด้นนะครับผมมีเป็นด้านของ Genex มีเป็นเบเฮมอสและมูนควีนครับผมซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์ฮีโร่จริงๆนะครับผมทีมเรามีตัว fight นะครับ team fight อย่าง มูนควีนกับเบเฮมอสนะครับผมแล้วก็ตัวเราเองก็ ถามว่าเป็น team fight ไหมมันก็เป็น skill หมู่ที่ มันแรงครับผมแต่ว่ามันไม่ได้มีตัวที่แบบ คือไม่มี skill หยุดที่แบบว่าได้หลายๆตัวมีเพียงแค่ ulti ที่เบรกได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่ตัวที่แบบ team fight ได้ดีเท่ากับตัวอื่นนะผมยกตัวอย่างพวกโกลเด้นอย่างเงี้ยยัง team fight ดีกว่าเราอีกนะทั้งที่เขาไม่ได้เป็นตัวที่ fight แล้ว แบบเก่งขนาดนั้นนะ ส่วนอีกทีมหนึ่งครับผม นำโดยตัวแก๊งอย่างแรมเพจนะครับผมมีเป็นการเบดเป็น carry ครับผมมีเป็นเซอร์เบงซิตันนะครับผมมีบอมเบอร์เดียนและชาโดเบดครับที่จะบอกที่จะเหลาแบบนี้เพราะว่า ตัวฮีโร่อีกทีมหนึ่งครับผมมีเป็นตัว team fight เยอะมากชาโดเบดเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่า ที่แบบมี damage เยอะแยะนะผมในส่วนของแบบ team fight นะแต่คือถ้าเขายืนได้แป๊บเดียวเขามี damage แม่งเกิดเป็น carry แบบโคตรเกิดเลยฮะ นั่นเลยครับผมโอ้ยจะพุ่งมาขอสักหนึ่งคิวก็ไม่ได้
เออ คือกูมาทำอะไรวะเล็ก
เดี๋ยว โอ้โห นั่นแหละแต่ว่าอย่างที่เห็นครับ team fight ของทีมมันดูดีกว่ามากๆครับผมมีพวกเซอร์มีพวกบอมเบอร์เดียนมีพวก ชาโดเนาะแรมเพจนี่ก็เป็นตัว gank ครับผมมันก็ไม่ค่อย teamfight เท่าไหร่แต่ก็เป็นตัว gank ที่มี แบบมีความโกงครับผมเพราะล็อกจากที่ไหนก็ได้นะ ก็ต้องดูกันไปแหละว่าเกมนี้จะออกไปหน้าไหนครับเพราะว่า ผมยังมองว่าทีมอีกฝ่ายได้เปรียบอยู่นะฮะเอาแล้วดูเหมือนจะจัดหรือเปล่าเสียบไปแล้วผมเซอร์วิสแล้วมี ulti นี่ครับผมอย่างที่เราบอกเลยฮะแล้ว ulti เบรกไว้1ช็อตครับผมแล้วมี ulti จากทางด้านของ เฮ้ยพี่แวนของเราครับผม เดี๋ยว แรมเพจเราเสียบโอ้โหขออภัยครับแรมเพจไม่ได้มาด้วยแล้วครับตอนนี้แล้วเราจัดตรงนี้ผมโอ้แล้วไม่ตายด้วยโอ้ได้อยู่ คุ้มไหมเนี่ย เพื่อนเราบอกเดี๋ยวจะเก็บตกให้แต่มันเก็บไม่ไหวจริงครับผมเก็บตกไม่ไหวครับผมจบแล้วจ้า โอกาลาแมนี่วิ่งสับตีนแตกครับเมื่อกี้นะ โอ้โห มัน เดือดเดือดตึงๆวะ อธิบาย skill ด่วนต้น
จัดหนักจริง
skill ที่ถูกปรับมาใหม่ skill หนึ่งของเรายังไงวะต้น
แป๊บนึง ขอคนในทีมแป๊บนึงคุยกันทีแป๊บนึง
อ้าว skill หนึ่งสตาร์บัตเตอร์ลด cooldown เหลือ4 วิ
มา ก็เอา skill ธรรมดาก่อนแล้วกัน
อ่า
skill หนึ่งก็เป็นปาน้ำแข็งออกไปนะครับผมทำ damage นะไปกลับอันนี้ก็
ฮะ
ตัดต้นไม้ได้ด้วย ก็มันก็ไม่ค่อย
ใช่
combo โกลเด้นเท่าไหร่อ่ะเพราะว่าถ้ามันปลามันก็จะหล่นลงมาจากต้นไม้นะครับส่วน skill สองเป็น
ใช่
skill พุ่งเข้าไปแบบนี้ นี่พุ่งไป
อ่า
slow นะครับทำ damage นิดหน่อยนะฮะแล้วก็ skill สามเป็นปลุกหมา อันนี้ก็หมาช่วยตี slow ทำให้ศัตรูวิ่งช้าตีช้า แล้วก็มีนกด้วยนะครับส่ง ไว้เปิด map ไว้เปิด map ulti ก็เป็นการ stun แช่แข็ง ใช้ดู
อุ้ยโดน และรีแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมนี่ครับต้องแช่ไว้แบบนี้ครับผมแล้วโดน ulti ครับแล้วโกลเด้นพุ่งหนีไปครับเราก็สับตีนแตกเหมือนกันแล้วดูเหมือนว่าจะไม่เหลือนะฮะ อ๋อ ไม่ค่อยไหวเลยว่ะ เพื่อนเราบอกว่าเดี๋ยวเราจัดการให้ครับผมเพราะเรามาลุมนะฮะ ไม่ได้มาเฟียแต่มาเยอะครับผมมาลุมด้วยฮะ แล้วดูเพื่อนเราใส่กันในป้อมอ่ะ คิดดูดิ ความเดือดไม่เข้าใครออกใครจริงเพื่อนเรานี่กูยอมเลยครับผม
โอ้แม่งเดือดว่ะ
อ่ะ คาถาฟ้าสักนิดหนึ่งไหมคาถาฟ้า
ทีมแม่งใส่อะ คาถาฟ้าใช่ไหมก็ patch ที่แล้วใช่ไหมที่มันออกมาก็คือจะมีหมาได้2ตัว
อ่าฮะ
นะครับผมของดีของดี slow แบบรัวรัวมากนะแต่ patch นี้ skill หนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้แบบต่อเนื่องมากคือเหลือแค่4วิ cooldown
จากตอนแรก 13วิฮะ
มันจะ นานอยู่นะ
หายไป3เท่าอ่ะ ก็หายไป3เท่าก็เยอะอยู่อันนี้ผมกระแทกด้วย skill 2ฆ่าไปได้ครับ โอ้โหเนี่ยแรมเพจมันอย่างเงี้ย มันอย่างงี้ไงโอ้โหแล้วมันอยู่เยอะด้วยนะโอ้โหโคตรเยอะเลยต้น บอกเลยว่าเยอะเกิน โอ้โหเยอะไป ต้องชุกดีๆแล้วล่ะตอนนี้ ชุกไม่ดีโดนมีเรื่องครับผมแล้วเบมอสบินมาตันขออภัยไม่ได้บินครับนี่ครับผมแล้วก็ skill ไปหนึ่งที skill หนึ่งไปแล้วตีครับผมแล้วก็รอแช่แข็งสักตัวหนึ่งนี่เบรกไว้ก่อนเบรกเซอร์บิงตันไปแล้วฆ่าไปได้ครับผมโดยเบมอสฮะ
ผมอยู่
โอ้โห มึงอะไรกูเลือกหนาถามจริง นี่ครับ stun ไปโดยเบเฮนะครับ แล้วมาลุมครับผมโอ้โห สวยกลับบ้านก่อนแป๊บ
เดี๋ยวทำเป็น carry เลยแล้วกันเกมนี้นะครับผมเพราะว่า มีแค่มูลใช่ไหมที่เป็น hard ตัวเดียวส่วนเราก็เป็นแท้งเดี๋ยวจะทำเป็นแบบสายตีไปเลย
เอาจริงนะเขารู้ตั้งแต่แรกแล้วจริง เขาไม่มีใครคิดหรอกว่าเฮ้ย ฟันเล่นยังไงวะไม่มี กูยังไม่ได้พูดเลยกูก็รู้ว่าเป็น carry แต่แรกแล้วเขารู้หมดแล้วนะฮะ โอ้โหมาแล้วนี่กระแทกตีลุมว่าผมเอาหมามา slow เอาอยู่หวดแล้ว skill หนึ่งไปไม่โดนแต่ว่าไม่เป็นไรก็ยัง slow หมาอยู่ slow แล้วมีบอบเบเดียนมาผมโอ้แล้วต้องเอาให้ได้ออกกระแทกหนึ่งทีแล้วฆ่าไปได้ครับผม แล้ววิ่งหนีมี power supply เบรกอยู่ด้านหลังนะผมแต่ว่าเพื่อนเราสั่งเวอร์ชีวิตไปเรียบร้อยครับ เส้นไงเส้นเครื่องเส้นการคิวเพื่อนนะผม แต่มันเป็น skill ที่โกงเหมือนกันนะ คืออารมณ์เหมือนเป็นบูมแมลงนะคุณผู้ชมฮะ skill หนึ่งของเราคือไปก่อนรอบหนึ่งแล้วก็มันจะกลับเข้ามาหา มาหาที่เดิมนะฮะ เอาวะ โอ้โหนี่ skill โคตรไกลโอ้เดี๋ยว มึงใจร้ายจังล่ะ
โอ้โหมันใส่สุดมากเลยว่ะเมื่อกี้คือเกือบวูบ <laughs> กูเกือบวูบไอ้คือมันตอนแรกกูนึกว่าเสียบคลิปเล่นๆโอ้ระเบิดมาด้วยจ้า
เอ้ย เป็นไงล่ะกูบอกแล้วนี่มัน5จะ50 kill แล้วต้น49 kill ภายใน11 นาที
เออ มันเดือดมากเกมนี้มันจริง
11 นาทีถ้าตามค่าสัมประสิทธิ์แล้ว11 นาที50 kill ถ้า20 นาทีก็ต้องมี100 kill คุณผู้ชม เคยเห็นเกมไหนไหมครับผม20 นาที100 kill ฮะ มันเดือดมาก โอ้โห นี่ไงหวดไปเลย เราต้องฟาร์มหรือต้อง gank ต่อไหมเฮ้ย100 kill ไปเลยปะล่ะมา
กูคิดตรงนั้นแหละ
เรียกเขา fight นะ
เดี๋ยว ดันบนก่อนเดี๋ยวเผื่อเขามาหาเราเอง ไม่ต้องแก๊งหรอกเชื่อกูดิไอ้พวกนี้มันสายปะทะอยู่แล้วเดี๋ยวมันก็มาหาเราเองไว้แรมเพจอะ
ไม่รู้ว่าแรมเพจล็อกไปหรือยังนะตอนนี้ครับผม และอีกอย่างหนึ่งมูนควีนเนี่ย เพิ่งได้ item นะครับผมเป็น item ดูดเลือดนะครับ ก็สกอร์ไม่ได้แย่นะเอาจริงนะมูนควีนสกอร์ไม่ได้แย่นะครับเช่นแต่ว่าโอ้ยดีนะกูหลบทันไม่ได้หลบหรอกอันนี้ครับผมแช่ ulti ไปเลยผมเบรกไว้ก่อนแล้วก็ skill ไปเก็บไปได้ครับผม โอ้โห เอาซะเยอะเลย <laughs> เนี่ยแหละ
อื้อฮือชุลมุนอีกแล้ว
โทษฐานที่อยู่คนเดียวนะผม มันไม่ได้อยู่คนเดียวหรอกจริงๆอยู่เยอะๆแม่งก็เอาครับผม มันดุมาก มันดุเดือดเกินผมกลัวแล้ว นี่ครับค่อยๆครับผมค่อยๆฮะ ค่อยๆรู้เห็นเป็นใจครับผม
ถอยก่อนดีกว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่เลยว่ะ โอ้โฮเขารวยนะบอมเล่นจากคทาฟ้านะเว้ย
อ่า
ตังค์อยู่นะ
โอ้ถ้าดู item แล้วพูดถึงอะก็เยอะอยู่นะไอทีมหนึ่งก็พอเริ่มมีแล้วครับ ทีนี้แหละเป็นส่วนของกลางเกมละ เขาไม่รู้เลยว่าทีมอีกทีมนึงคือทีมเขาอะสำหรับอีกทีมนึงเขาเสียเปรียบอยู่นะสกอร์เขาตามอยู่11ตัวเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่า เขายังพยายามเรียก fight กับเราอยู่อะซึ่งเรียก fight แต่ละครั้งเราก็ได้เปรียบนะฮะ เพราะว่าของเรานำอยู่ไงและอย่างหนึ่งสกอร์เรา8ตาย2นี่เป็นสกอร์ที่เยอะนะครับผมมูนควีนก็10ตาย5นะซึ่งค่ามากกว่าตาย2เท่าตัวนะครับ โอ้โห เอาแล้วชาโดบอกว่าใจถึงพึ่งได้ผมแล้วแวมเพจมาแล้วตอนนี้โอ้โหโดนกระแทกไปอย่างที่จะตายให้ได้โอ้โหโดนทุกสิ่งอย่างโอ้โหมันก็เกินเบอร์ครับผมมารอคนไหนไม่ได้เลยผมแล้วชาโดเบกกระโดดมาแล้วผมแล้วบางไม่ได้วาติไปหนึ่งทีและ กระโดดหนีไปโดยเบเฮมอสกูไปแล้วครับผมแล้วเพื่อนบอกกูอยากจะใส่ต่อว่ะกูไม่รอแล้วผมมูนควีนมาเก็บได้หนึ่งตัวแล้วมีเจเน็กครับผมนี่ครับผมเก็บ2โดยมูนควีนและเจเน็กเอาอีกเจเน็กเนี่ยผมโดน มันจะบวกอะไรขนาดนี้ครับผมโอ้โห มึงห้ามไปยุ่งกับเขาต้นเชื่อกู
เหมือนกูเป็นตัวรับมือไงไม่รู้อะเมื่อกี้
มึงอยู่เฉยๆมึงรับทั้งหมดทั้งมวลเลยมึงไม่ไหวหรอกต้นสภาพมึงอะดูดิโอ้โหมันด่ามึงด้วย อ๋อความจริงไม่ได้ด่าเราครับผมด่าใครวะนะ เขาไม่ได้ด่าเราทีมเรานี่หว่าดูดิมันไปคนเดียว1-3มันยังไปเลยต้นมึงก็ดู เป็นไง อึ้งดิ มันโหดขนาดนี้วะ ทำไมมันเดือดขนาดนี้วะต้น ทีมเรามันต้องเดือดขนาดนี้เหรอวะ โอ้โห คือเขาพยายามจะฆ่า ทางด้านของเบเฮมอสที่เลือดเหลือประมาณ10นะครับผม เดี๋ยวเราเพิ่มความอึดนิดนึงครับผมไม่ใช่อะไร โดนหนัก โอ้โห เอาว่ะ เจเน็กเริ่มเดินเกมเริ่มมีบทบาทครับผมเริ่มมีบทบาทสำคัญฮะ นี่ครับค่อยๆครับผม เกมก็ยังถือว่าห่างกัน16ตัวผมก็เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงอ่ะแต่มันก็ดีครับผมพอเราเพิ่งได้ team fight เมื่อกี้ที่เรียนบนมานะฮะ รอแป๊บ เอาจริงๆอ่ะไปฟาร์มเถอะ ไม่อยากจะรอใครเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ตังค์เราก็มีอยู่บ้าง GPM เราเกือบ600นะครับ
เฮ้ยมีคนเอาคาถาฟ้าให้กันและกันด้วยเบฮมอสให้ใครอ่ะ
ให้ใครวะให้มูนปะ
โอ้โหมูนควีนครับผม
เบเฮมอสให้ ใช่ใช่ให้มูนเดี๋ยวเราของโกลเด้นให้อัพให้เรา
มูนควีน โอ้แล้วบึ้มไปโดนเบฮมอสผมแล้วตีอยู่ครับผมนี่ครับล่วงไปแล้วครับผมแล้วชาโดเบตกระโดดอัดทางด้านเบฮมอสล่วงไปอีกหนึ่งแล้วมาแล้วผมนี้แล้วมูนควีนเหมือนว่าจะมีอันเป็นไปผมได้ยินว่าโดนลุมเยอะขนาดนี้ เรียบร้อย หมดไปครึ่ง map 43-28ครับผมตอนนี้ ก็เริ่มแบบเบาลงกว่าเดิมเยอะนะฮะไม่เหมือนช่วงแรกที่เขาปะทะกันนะผมช่วงนี้เป็นการช่วงของการ เขาเรียกอะไรนะผ่อนปลนกันแบบไม่ไหวแล้วครูก็พักก่อนนะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน บวกอะไรกันเยอะแยะผมเหนื่อยครับ ดูดิโดนแน่ต้นกูบอกเลยมึงลงมามึงตายนะมันเอาแน่ มันเดือดกูบอกแล้วมันเดือด
ลงนี่กูแตกแน่ๆเมื่อกี้
เดือดพอไหมล่ะ ดิ แล้วไปวาร์ปม่วงกันไม่ได้นะตอนนี้คือ ประเทศชาติเขาต้องการจะใส่เดี่ยวอย่างเดียวเลยไม่ไหวแล้วตอนนี้ โคตรดุดันนะผม
หาเกาะน้ำแข็งก่อนตอนนี้เอาเกาะน้ำแข็งมาก่อนนะ carry ทีมเยอะมากเลย
เกราะน้ำแข็งนี่ทำให้คุณสมบัติคือมันทำให้ศัตรูนะผม slow นะครับคืออย่างน้อยๆก็ให้เขาแบบว่าไม่มี damage มาตีเราสักนิดนึงก็ยังดีนะ
ใช่ให้มันตีช้าๆนิดนึง
ใช่ slow ไว้ก่อน นี่ครับมาแล้วครับ ได้แล้วทีนี้ก็น่าจะแบบ เปลี่ยนบทบาท carry ทีมแล้วพวก ตัวอย่าง เอาจริงมันก็ไม่ได้มีตัวไหนตีเร็วเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าได้ตีมันแรงครับผมพวกชาโดเองพวกกันเบสเนี่ยเขาฟันช้าครับผมเขาตีช้าครับแต่ว่า ครั้งหนึ่งมันดุเดือดโอ้โหดูครับผมโดนกันอีกแล้วผมโกลเด้นกับทางด้านของตรงนี้ผมแล้วผม ulti ไปหนึ่งทีแต่ว่าไม่ตายครับผมโกลเด้นตายเองฮะ แต่ดูเหมือนว่าเบเฮมอสน่าจะล่วงด้วยครับผม โอ้โห แล้วเพื่อนกูมันเดือด
เขาวิ่งกันดีอ่ะวิ่ง4วิ่ง5ตลอดเลยนะทีมเขาอะ
เพื่อนกูก็เดือดเหมือนกันคนเดียวก็เอาอะครับผมเข้ามาดิครับ ต้องกลัวหรือต้องกลัวหรือถามแค่เนี้ย มันมาเกมนี้ดูเดี๋ยวชาโดเวทเอาอัดโอ้โหอัดแรงจัดอุ้ยต้นสายกูเลยต้นอันนี้แหละ ที่มึงเล่นเลยต้นอันนี้เลย มึงต้องปราบต้นปราบกบฏโอ้โหโอ้โหนี่ฆ่าแม่งเลยผม แล้วดัดไปถึงที่โดดอัดอัดอัดตีตีสู้สู้สู้ครับผม เขาจะบอกว่าสายมึงไม่เก่งเพราะมึงอย่างนี้แหละโอ้โห กูจุกไปนู่นแต่ว่าตายอยู่ดีครับ ดูดิชาโดเวทสายเดียวกับมึงเป๊ะเลยต้น
ใช้ได้ว่ะใช้ได้ของแรงเหมือนกัน
เอาครับผมตัดภาพมาที่การเอาคองนะคุณผู้ชมครับตอนนี้ทีมเราเอาคองแต่ว่ามีศัตรูที่แบบเดินไปเดินมาแถวๆนี้นะครับผมเป็นการเอาแบบว่าระยะเผาขนก็ว่าได้นะผมอีกทีนึงไม่รู้นะแต่ว่าเรารู้ว่าผมรู้อยู่แก่ใจนะว่ามันจะเกือบไม่ได้แล้วแต่ว่าเอาต่อหน้าเลยครับผม
โอ้เสียวเลย
ช็อตนี้เฮ้ยถ้ามันเข้ามานี่แล้วมั่นใจได้เลยว่ามันไม่มาคนเดียวครับ แม่งมาเยอะด้วยมาเยอะทุกงาน
เมื่อกี้ถ้าออกไปคิวนี่ได้นะแต่กูว่ากูเสียของแน่เลยเพราะเพื่อนมันจะพุ่งมาแบบเป็นขบวนอะ
ใช่ใช่ พวกเซอร์เบซิตันเนี่ย
แรมเพจอะไรพวกนี้เราไม่คลองต่อแน่นอน
ใช่ใช่พวกเซอร์พวกอะไรเงี้ยมาแน่ๆและไปแล้วครับผมนกโบยบิดปีกานะตอนนี้เราได้คาถาฟ้าแล้วนะตอนนี้
เออนี่ทดลองแบบว่า
นี
เฮ้ยอย่างนี้แบ่บว่าถ้าเราเจอโกลเด้น เราเอามาเล่นได้เลย
อ๋อกูจะตายนี่ผม skill 1ได้1ทีแล้วก็4วินะผมจาก cooldown 12วินะผม13ดิจาก cooldown 13วิเหลือแค่4วิคือจะได้เรื่อยๆอ่ะเอาง่ายคือของเก่าไปเสร็จปุ๊บก็ของใหม่มาอีกแล้วนะผมเนี่ยเปิดได้แล้วผมเปิดได้เรื่อยๆเลยเอาเรื่อยๆผมไปแล้ว1ทีแล้วแช่ไว้ผมแล้ว3 2 1กระแทกถึงตัวแล้วต่อได้อีกทีแล้วนะแต่นี่แต่รอรัดดีกว่ารอรัดดีกว่าไม่ไหวแล้ว
พลังสองหมาพลังสองหมาอีกแล้วโอ้โหของมันดีว่ะ
เออว่ะหมา2ตัวด้วย เออว่าหมา2ตัวสโล2จัดนะผม โอ้ อีทีมันคงเห็นแล้วล่ะว่ามันไม่ชอบพามากลแล้วตอนนี้ผม โอ้โห มาแล้วครับผมอีกหนึ่งทีหวดบาแรกเลยครับผม เอาแล้วเอาแล้ว มาครับผมเรียบร้อยครับได้มา1บาแรกแบบงงๆแบบมึนๆนะครับผม มาครับ นี่คือ item ที่ดีแล้วเหรอเนี่ยหมายถึงว่าแค่ไอ Force Field Plate อันเดียวเนี่ย
เออเห็นถึงความต่างเลยอะว่าเราถึกขึ้นแบบมาก
ชิ้นเดียวแล้วถึกด้วย ต้องลอง15แล้ววะอ๋อเยอะไปเยอะไปเยอะไปตัวเราไม่ใช่ขนาดนั้นครับแต่ตัวเรา35ได้ครับผม
ๆเดี๋ยว
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิตัวเรา35ได้ครับผม มาดิมาดิ มาติเราแล้วโอ้โหทำไมถึงเราไม่สนใจไอดีตัวนี้เลยเอามาดิครับผมตัวนี้มันเบสเมลดิประเด็นน่ะ โอ้โหแล้วนี่ผมวางอติไปครับผมโดยทางด้านของโกลเด้นครับ แล้วพุ่งไปแล้วครับผมช็อตนี้ต้องเบรกไว้ก่อนเรียบ skill ไปหนึ่งที แล้วยื้อยุดฉุดกระชากลากถูตรงนี้ครับผมใจเย็นๆครับ เฮ้ยตัวนี้นิ่มนุ่มนิ่มนะ นุ่มนิ่มนะโดนนะโดนนะโดนนะลึกหรือเปล่าลึกหรือเปล่าลึกหรือเปล่าอย่างไรครับผมหูโดนนะผมตอนนี้โดนทุกสิ่งอย่างทุกสิ่งอันนะผมเปิดมาหนึ่งทีก็ต้อง หวดตรงกลางผมแล้วก็เก็บไปได้หนึ่งตัวและอย่างไรต่อ rampage ต่อหวดนะผมแล้วเราไม่ตายด้วยนะนี่ครับผม skill cooldown เสร็จพอดีครับผมไปแล้วครับ skill cooldown เสร็จรอบสองครับผมเกิดปุ๊บ cooldown เสร็จเลยแล้วหวดได้แล้วตีตีแช่ครับผมแล้วหวดหวด ขอลองรัวๆหน่อยได้ไหมไม่ต้องเก็บได้ไหมอยากแบบเห็นรัวๆเลย
โอ้โห
รัวๆอัด
ได้คือเมื่อกี้ตังค์ไม่มีไงตังค์เอ้ยคือไอ้นี่ไม่ใช่ไม่มีตังค์ไม่มีคือโทเค็นมันยังไม่หมด เราก็เลยบอกว่าเลี้ยงไว้ก่อนเก็บ
อ๋อ
skill ไว้ก่อนเก็บทุกอย่างไว้ก่อน
อ๋อ มา
กลับบ้านไปซื้อของก่อนไหมตังค์เยอะว่ะ
เอาว่ะ
ขอซื้อของก่อนแล้วกัน
ได้บาแรกด้วยผมที่เล่นบนนะครับ เหลือแค่ ทางสุดท้ายผมทีนี้ไฮเปอร์คาวผมเกาะกระดูก
มาเคาะรัวๆเลยเคาะกันรัวๆเลยมา
และชิ้นสุดท้ายออกอะไรถ้าสมมติว่าต้องเอา
อ๋อ
power supply กับบัชชลิชออก
ถ้าเล่นเนี่ย ควรจะมี BKB เพราะว่าอีกทีมีใส่ไก่แล้วก็เอาอีกชิ้นอาจจะขึ้นมาเป็น ถ้าสายตีใช่ไหมฮาคอนประกอบก็โหดเหมือนกัน
อ่าฮะ
หรือว่าหัวใจก็ได้ถ้าอยากได้ถึก
อันนี้ก็ไอเทมตามเกมตามรูปเกมนะผม โอเค ไปแล้วฮะ เฮ้ยรู้ double damage ที่เลนบนนี่เลนบนนี่พูดถึงเลนบน
ไปดูนะ <chuckles> อยากรู้ต้องไปดูนะ
<laughs>
เอาอีกแล้ว
กูไม่น่าอยู่กูเฉยๆก็ดีอยู่แล้ว โอ้กูดูผิดว่ะมันสีฟ้าๆเหมือนกันเมื่อกี้
เออ
ไม่ใช่มันอันที่แล้วไงมันเปลี่ยนไงมันเปลี่ยน
ฟ้าว่ะ อื
อันที่แล้วโอ้โหเสียดายว่ะ
ม
แม่ไปแล้วผมเบมอสตัวล่อแล้วตอนนี้คือเบมอสมีปากมีเสียงครับผมต้อง เป็นตัวล่อจริง แต่น่าจะเป็นตัวล่อได้ที่ดีเลยนะ มาบอกกู อย่างดุนี่ผมตันตีแล้วนี่ผมไปแล้วผมฆ่าไปด้วยทางด้านของจีเน็กครับผม ไม่อนุญาตให้ฟาร์มไกลครับผม ไม่อนุญาตให้ฟาร์มไกลนะตอนนี้ไปแล้วตีครับผม รอนะฮะตอนนี้ เอานกมาเปิด map ครับผมอุ้ยแล้วไปแล้วผมจีเน็กจะตีโอ้โหนี่ผม skill ไปหนึ่งทีไม่โดนไม่เป็นไรผมแล้วได้จุดนี้แหละตรงนี้ต้องได้แล้ว cooldown เสร็จแล้วผมโอ้โหโดนกระแทกอีกแล้วแล้วจีเน็กเก็บ2ครับผมช็อตเนี้ย โอ้แล้วซื้อเกิดเลยว่ะหัวร้อนนะผมโอ้แล้ว ulti มาอู้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่แล้วจบเลยครับผม โอ้โหเหมือนจะยังไม่จบว่ะเฮ้ยต้องมีต่อภาค2เว้ยจัดหนักๆหน่อย Shadow Blade หวดแล้ว skill ไปหนึ่งทีครับผมโอ้โหดูครับ skill แม่ง cooldown ทีละ4 วิแม่งแบบคือ skill อ่ะมันใช้เวลาจาก1จุดไปแล้วก็กลับมา ระยะทางอ่ะ
หมดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
2 วิเออใช่นะ
<laughs> หมดไปแล้วครึ่งหนึ่งจริงๆ
ไป1กับ1เนี่ยไป1กับ1โคตรโกงครับคุณผู้ชมลองไปเล่นกันดูนะครับผมสำหรับเกมนี้ 14 kill ตาย 4 assist อีก 15 ครับผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสู้ๆได้บ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ stream สดทุกวัน 3 ทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย